ก็สวัสดีครับ อันนี้เป็น delphi นะครับ test กับยาริสปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ สตาร์ทเครื่องดีกว่า โอ้ auto เปิดแอร์ก่อน ร้อน วิธีการใช้งานก็ ไม่ยากนะครับ วิธีการดู Data เราต้องการดู Data อะไรครับตอนนั้นเราก็ดึงออกมานะครับ เห็นไหมไม่ไม่รู้นะครับผม ก็แบตเตอรี่เราก็ดึงออกมาครับ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เราจะดูอะไรครับ อ่า เดี๋ยวเราดูเราอยากได้แล้วเราก็ดึงออกมาครับ เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ฟูเทม ดึงออกมาครับ นะครับ เจ๋วเลยครับผม สมมุติลองแค่นี้ก่อนนะครับ เราก็มามุมขวานะครับ หัวเป็นหัว delphi นะครับ อ่า นี่ครับ เป็นกราฟครับ สิบสามโวลต์นะครับ ดีเลยครับผม อันนี้ออกซิเจนเซนเซอร์ เดี๋ยวนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปครับ อ้าว เลื่อนไปทางไหนบ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ เลื่อนลง อ๋อ เป็นไงครับ กราฟิกทำมาดีนะครับ นี่ครับ ความร้อน ห้าสิบเอ็ด องศานะครับ นะครับ นี่ครับผม save ไปได้ด้วยครับ ครับ เป็น Auto Com นะครับ โปรแกรม Auto Com นะครับ ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีใช้งานก็ดีครับ เนี่ยดู Data ได้สวยงามเลยครับ เราต้องการดูอะไรครับ เราย้อนออกครับ นะครับเราต้องการดู Engine Speed อ่ะ เดี๋ยวดูครับ ดูได้ทุกอย่างครับ ดูดีครับ ไหนว่า น่าจะเลยแล้วครับ สำหรับที่มิตรภาพนะครับ ลงให้ฟรีนะครับ ผมไม่ได้คิดตังค์หรือเก็บตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากว่าเห็นใจนะครับ มาหาผมถึง กรุงเทพนะครับ เนี่ยครับผม โอ้ กราฟิกดีนะครับ เดี๋ยว ขั้นต่อไปรีวิว Techstream นะครับ เดี๋ยวครับ Engine Speed เป็นไงครับ โอ้โห ดีกว่าโปรแกรมของ delphi นะครับ AutoCom ทำมาดีครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นี่เสียบเข้าได้ หลายรุ่นครับผม Isuzu นี่เข้าได้เลยครับผม นะครับ ก็ ฝากรีวิวด้วยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ โปรแกรม Techstream ครับผม อ่า เดี๋ยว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 เวลาเข้าเอาใหม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนครับ Yes sir เดี๋ยวขอรีวิวเวลาเข้าก่อนครับ เดี๋ยว อันนี้ซูมก่อนนะครับ อ่ามองไม่เห็น อ่า อันนี้นะครับเป็นสิบสองโวลต์นะครับ ถ้ามันมีแท้งเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ นี่นะครับเป็นแท้งเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับนี่ สิบสองโวลต์ก็จะเป็นคาใหญ่นะครับไหนวะ นี่ครับเป็นคาเฉยๆนะสิบสองโวลต์นะครับนี่นะครับ ก็ double click เข้าไปเลยครับ นะครับ ก็รอนิดนึงครับมันจะช้านิดนึงครับเพราะว่า ตามยถากรรมของคอมครับ แล้วก็ next next นี่นะครับถ้ายี่ห้อรถไม่มีแล้วกด next นี่ไปนะครับ เดี๋ยวผมลงลง TeamViewer ให้อีกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเวลามีอะไรเดี๋ยวจะได้ TeamViewer ได้ครับ Vios เราไม่มีในนี้เราก็กด next ไปนะครับ ยาริสเราก็เข้ายาริสไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วตรงนี้มันจะถามเรานะครับ ว่าเครื่องอะไรเราตอบว่าเบนซินนะครับเบนซินนะครับ อ่า เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลยครับ เครื่องหมายถูกมันจะขึ้นทั้งหมดสามตัวนะครับถ้ามันเข้าได้นะครับ อ่าเร็วเลยครับ อันนี้ลงทะเบียนหัวฉีดได้ด้วยนะครับ supply ปั๊มก็ได้ครับผม แจ๋ว นะครับ อ่า เข้าไปเลยครับเราจะทำอะไรครับดู Data เข้าเครื่องยนต์นะเข้าเครื่องยนต์ก่อนครับ เขาบอกว่ามันไม่มีมีโค้ดนะครับ แล้วก็ดู Data เข้าไปที่นี่นะครับรูป นี่นะครับ อ่าแล้วก็ดึง Data ออกเหมือนเดิมครับผม นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับ